สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอป Funflip นะครับสำหรับใครที่อัปเดตแอป Funflip ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันจะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือผมเคยอัพไปแล้วปุ๊บเนี่ย ไอหน้าแถบรับทุกชั่วโมงเนี่ย มันจะไม่โชว์ให้นะ อ่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะโชว์ให้อยู่ ตัวรับคะแนน สาม ชั่วโมงหนึ่งครั้ง แต่ว่ารับรับทุกชั่วโมงเนี่ยจะไม่มีให้นะครับ อ่า แล้วก็ในส่วนของหมุนวงล้อตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีให้เช่นเดียวกันนะครับ คือคะแนนเราเนี่ยก็จะได้น้อยนะ อันนี้เดี๋ยวผมกดหมุนไปก่อน เพราะปกติเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ได้คะแนนวันละน้อย มันได้ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ คือผมได้สองแสนกว่าคะแนนเองแต่ละวันนะ ก็วันละหนึ่งบาทนิดๆนะครับ อ่ะ ก็ต้องใช้เวลาประมาณ เกือบสามเดือนนะครับ กว่าจะได้ถอนสำหรับแอปนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยแทบจะเป็นตัวที่ได้น้อยที่สุดละสำหรับ สี่ แอปใน Cashzine Novelah Dongbao อ่ะ ก็ตัว Funflip นะครับ ได้วันละบาทกว่า แอปอื่นก็ได้วันละบาทกว่า แต่ว่ามันก็ได้ได้เยอะกว่าตัวนี้อยู่นะครับ แต่ก่อน Novelah มันได้น้อยกว่านะ แต่ว่าตอนนี้มันได้เยอะกว่า เพราะว่ารับทุกชั่วโมงเนี่ย ตัวนี้มันจะให้ดูโฆษณาซ้ำได้นะครับ มันจะดูได้ เช็คชั่วโมงหนึ่งเนี่ย สมมติดูโฆษณาเพิ่มได้อีกสองรอบเนี่ย คะแนนมันก็จะได้เพิ่มนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันได้แค่รอบเดียว อ่ะ ตัวนี้เพิ่งได้ อ่า หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับ อ่ะ ก็ได้ หนึ่งบาทนิดๆนะ เดี๋ยวผมคำนวณ อ่า หนึ่งหกหกห้าสี่สี่ หารด้วย หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนเท่ากับ หนึ่งบาทนะครับ แปลว่าวันนี้เนี่ย ผมเพิ่งได้ หนึ่งบาทกับ สิบเอ็ด สตางค์นะครับ อ่ะ ยอดรวมก็คือ สามล้านสามแสน คะแนนนะครับ คิดเป็นเงิน ยี่สิบสอง บาทนะ อ่ะ ลืมบอกไปสำหรับใครที่อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วมันไม่ได้คะแนนอะไรเพิ่มนะครับ ในส่วนของหมุนวงล้อแล้วก็รับทุกชั่วโมง คือมันจะมีให้แค่เช็คอินประจำวันนะครับ อ่า หกหมื่น เอ้ย หกพันสี่ร้อย คะแนน อ่ะ เช็คอินประจำวันตัวนี้ อ่ะ ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของรับ อ่า กล่องสมบัติก็คือ สาม ชั่วโมงรับหนึ่งครั้ง อ่ะ ให้แนะนำนะครับ แนะนำเนี่ย ให้ไปโหลดโหลด อ่า เวอร์ชัน อ่า เวอร์ชันที่เป็น อ่า เอ พี เค นะครับ มาติดตั้งนะ อันนี้ผมลบเวอร์ชัน อ่า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ออกนะ เพราะผมไปอัปเดต อัปเดตปุ๊บ นึกว่ามันจะได้คะแนนเพิ่ม โอ้โห ได้น้อยกว่าเดิมก็เลยโหลดเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะ อ่ะ มันก็จะมีแบบที่ผม หน้าที่ผมใช้อยู่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ใครที่มาเล่นทีหลังนะครับ หรือว่าอัปเดต เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใหม่ ส่วนโค้ดเดี๋ยวผมจะแปะไว้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็จะรับคะแนนด้วย อ่ะ แต่ว่าถ้าสมัครต่อผมโดยตรงเนี่ย มันจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะ แต่ถ้าผมจะแปะ แปะลิงก์อีกหนึ่งไว้ให้นะครับ ก็จะเป็น อ่า แพทนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะ อ่ะ ก็จะเป็นแพทเก่า แต่ว่ามันก็ยังได้คะแนนโอเคอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ